ราชบุรี
อืม
ราชบุรี
เป็นคนราชบุรี
เป็นคนราชบุรี
ราชบุรี
เจอเลย นี่พี่กิตถามจริงครับแฟนคลับแถวบ้านพี่เยอะไหมครับ
อืมไม่หรอกครับบางคนไม่รู้จักหรอกก็เหมือนของแถวบ้านไม่มีเหมือนกัน
เพราะไม่มีใครรู้สินะ นี่ผมคิดในใจครับปิดเทอมถ้าผมกะจะไป
อืม อืม
บุกไปที่บ้านพี่นี่
อืมไปเกรงใจเขาไอ้ห่า
บุกไปแบบเจอตัวจริงเลยขอลายเซ็น
อืม
เพราะเห็นเห็นในเฟซพี่อะลายเซ็นมีลายเซ็นอีวาโพนี่หลายหลายลายเซ็นเลยที่ผมเห็นหน้าแคส
เออ ถามพี่เกมที่สมมติผมติดตามเนี่ยผมไปคุยกับพี่ได้ป่ะส่งข้อความไป
ไม่ได้
ส่งได้
ลอง
ส่งข้อความได้
เออพี่กิตนี่ถามจริงคนติดตามพี่เยอะไหมครับ
ติดตามเหรอก็ก็ก็เยอะอยู่นะ
ผมอยากผมผมอยาก
ผมผมอยากจะลุ้นจังเลยถ้าพี่ได้แสนวิว หรือว่า
ล้าน
แสน
ประมาณ
วิว
วิว
ครับผม
อืมหมายถึงวิวรวมเหรอเท่ากับวิวรวมเป็นล้านแล้ว
อืมใช่ผมดูแต่ละคลิปมาได้เป็นหมื่น
อ๋อถ้าก็เป็นแสนวิวมีก็มีอยู่แล้วคลิปเดียวนั่นแหละ
คลิปอะไรครับเยอะป่ะครับ
เยอะโพนี่แหละฮะ
นี่นี่ปรากฏการณ์เกมหื่นครั้งแรกนะครับ
เป็น รูปออก
นี่ พี่กิตถามจริงทำไมพี่กิตอยู่ดีมาเล่นเกมหื่นอย่างเงี้ยครับ
พี่เล่นตั้งแต่ก่อน cast เกมอีกครับ
เล่นก่อนแคสแน่ แล้วพี่คิดว่าพี่จะเล่นเกมหื่นอันไหนอีกไหมครับ
ต้องไปถามพี่แก
อืม ก็เล่นเรื่อยๆแหละ
ก็เรื่อยๆแหละ
แต่บางทีแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วางเล่นเท่าไหร่แล้ว
ก็อันไหนไม่เออไม่ได้เล่นใช่ไหมครับ
ตอนแรกอีวานะครับผมก็คิดว่าเป็นชื่อพี่นะครับชื่อจริงของพี่ว่าอีวา ชื่อจริงพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงก็ชื่อกิตนะครับ
ไม่ใช่ครับชื่อจริงครับไม่ใช่ชื่อเล่นครับ
ชื่อกิตติพัฒน์นะครับ
กิติพัฒน์ชื่อเล่นชื่อกิต
อือฮึ
อ๋อ
ไม่เคยไหมเอาคนชื่อแทนนามสกุลชื่อเอ้ยไม่ใช่ชื่อชื่อจริงชื่อแทนชื่อเล่นชื่อแทน
ก็นี่ชื่อ นี้กิติพัฒน์
กิตติพัฒน์สองพยางค์
ชื่อเล่นชื่อกิต
กิต
นั่นแหละ
แต่อันนี้อีกคนหนึ่งในบ้านม่วงเราเอ้ยในแก่งคอยเรา ชื่อชื่อจริงชื่อแทนชื่อเล่นชื่อแทน
พี่พี่อีวาครับ ไอยพี่พี่กิตครับรู้ไหมครับที่โรงเรียนของผมนะครับโรงเรียนแก่งคอยนะครับ
อือฮึ
มีคนติดตามพี่เยอะมากเลยครับ
ครับ อืมสั่งกันจริงดิ
จริงครับเพราะว่าเพื่อนผมเกือบทั้งห้องถาม ไอ้เบนซ์รู้จักอีวาโพอีวาเกมเมอร์ไหมผมก็ไม่รู้จักพี่นะว่าเขาคือว่าพี่คือใครมาจากไหนผมก็บอกไม่รู้จักมันมันก็ว่าผมว่าไอ้ซอกกาว หัดไปตามงานมั่ง
ว่าเขาดู
โดนด่าที่รู้ผมโดนด่าบ่อยที่สุดแล้วอ่ะผมไม่รู้จักพี่อะ ที่รู้ว่าทุกคนคลั่งไคล้พี่มากอะในในตอนเนี้ยแต่ที่รู้ว่าเขาไม่ค่อยเขาไม่บ้าโพนี่ตามพี่เฉย แต่เขาติดตามพี่เยอะ
ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องบ้าตกโพนี่ตามเลยนะดูเพราะคลิปพี่ก็ไม่ได้แค่เกมโพนี่อย่างเดียว
บางทีบางทีคนอื่นไม่รู้จักผมก็ไปแนะนำให้นะตอนที่ผมรู้จักพี่แล้วอะ
เฮ้ยพี่ เชื่อไหม
อืม
เชื้อพี่อ่ะมันต่อแบบสกายของผมนะมีคนบ้าโพนี่ตามพี่ ติดโพนี่ตามพี่อีกแล้วใน Facebook ก็มีคนติด โพนี่ตามพี่แล้วผมถามว่าทำไมถึงใช้รูปโพนี่ มันบอกว่าเชื้อพี่กิจแรงมากทำให้พวกผมติดกันมาก
อืม อืม ซะงั้น
แบบผมไม่รู้ว่าพอพี่ชอบโพนี่ปั๊บทุกคนก็ชอบตามแต่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืมเพราะบางคนมันชอบเขาอยู่แล้ว
พี่เอารูปฟัตเตอร์ชายมาจากไหนเยอะเลย
อือฮึ เผลอๆมีคนชอบก่อนพี่ก็ได้ นี่ฟัตเตอร์ชายอ๋อ
เอารูปเอารูปมาจากพี่แต่งเอาหรือว่าอะไรเนี่ย
บ้าพี่กิตเขาไม่แต่งหรอกใช่พี่กิตไอ
อืม
คอมคอมทำงานพี่อะ Photoshop นี่มีแค่ Photoshop อย่างเดียวหรือว่ามีโปรแกรมอื่นที่พี่เอาไปแอบไปลงด้วย
ยังไง
คอมที่ทำงานพี่แบบมีเกมไหมครับหรือไม่มีสักเกมเลย
เกมมีมันก็เล่นไม่ได้นะครับ เครื่องทำงาน
ทำไมครับ เครื่องทำงาน
ก็เหมือนโรงงานไงก็แบบเครื่องทำงานโดยเฉพาะอะทำอะไรไม่ได้เลย
จอจอนูนป่ะครับหรือว่าจอแบนครับ
จอ แอล ซี ดี ฮะจอแบนฮะ
จอแอล ซี ดีอ๋อ
จอ แอลซี ดี
อือฮึ
Windows แปด หรือ Windows เจ็ด
Windows เอ็กซ์ พี ครับ
เอ็กซ์พี
โอ้โหกาชิบหายเลย
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาดิ
ไม่คอมโรงงาน
นั่นแหละอย่าไปว่า
แรงเหรอ่ะ
บทเอ้ยเขาใช้ เอ็กซ์ พี ถือว่า
บุญโข
โอ้พี่กิตถ้าพี่กิตแอบไปลง Windows เจ็ด นี่เขาด่าพี่เป็นเนี่ย
ด่าดิครับมันใช้งานไม่ได้ครับเพราะเพราะโปรแกรมเอ่อ โปรแกรมที่ใช้ทำงานเกี่ยวกับดูอะไหล่คอมเอ้ยอะไหล่อะไหล่รถเนี่ยมันต้องใช้ Windows เอ็กซ์ พี
อ๋อ
อ๋อ
นี่ถ้าว่าว่า
ไม่งั้นพี่ ไม่งั้นพี่ลง Windows แปดไปนานแล้ว
เห็นแล้วเห็นเนี่ย Windows เจ็ดผสมกับ
<laughs>
Windows แปดอะ
ถ้าผมคิดในใจนะถ้าพี่แอบไปลงนี่ โอ้โหน่าจะแบบบรรลัยเลยนะครับ
ดูแอคแคนนอน
อืม
ความรู้สึกเซ็กซี่บรรลัย
น้ำใส่
แล้วนี่พี่กิตว่าลูกพี่นี่ให้เออใช่ลูกพี่ใครเลี้ยงดูครับหรือว่าว่างพอพี่กลับมาจากทำงานพี่เลี้ยงดูลูกต่อ
ไม่ให้พ่อแม่เขาเลี้ยงดู
ก็ดูพ่อแม่พี่แล้วก็ แล้วก็ที่บ้านเอ้ยแล้วก็พี่ดูแค่นั้นแหละ
ผมอยากเห็นสามัคคีพ่อลูกครับนั่งดูโพนี่กันครับ
<laughs> แต่ไม่กี่คน
อยากเห็นมากเลยครับสามัคคีพ่อพ่อลูกนั่งดูโพนี่
ก็ดูนะ
ลูกพี่ก็ชอบโพนี่แต่รู้ไหมครับว่าลูกพี่ชอบตัวละครอะไรบ้างครับ
อืมมันรู้มันก็ดูหลายมันก็ดูหลายเรื่องอ่ะเอ้ยมันก็ดูหลายหลายตัว
หลายตัว
อืม
นี่ลูกพี่อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ยครับ
แถวบ้านนะหนองใหญ่
อ๋อ
โรงเรียนอะไรนะ เอ้า หอย
ผมยังคิดในใจนะครับ อ่า เจอคำถามสุดโหดเลยนะครับ ถ้าลูกพี่มีแฟนนะครับ พี่จะรู้สึกยังไงครับ เฉยหรือว่าต้องบอกสอนเขา
ก็เฉยๆมันเรื่องธรรมชาติของคนอยู่แล้ว
อือหือ ตอนถ้า
ก็แค่ดูว่าดีไม่ดีเฉยๆแค่นั้นเอง
แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นเขาแบบพี่ดูแล้วอ่ะเขาไม่ดีอ่ะอันธพาลสูบบุหรี่กินเหล้าอะไรประมาณเนี้ย
ก็แค่เตือนๆเท่านั้นเองมันอยู่ที่เขาว่าจะเลิกไม่เลิกก็อยู่ที่เขาอะแค่เราแค่แค่เตือนแค่นั้นเอง
เพราะว่ากรรมใครกรรมมันสินะครับ
สมมติว่าสมมติว่าพี่ว่าหาคนนี้
แล้วแต่กรรมใช่ไหมครับที่พี่แบบสอนเขาแล้วเขาไม่เอาก็ปล่อยเขาเลยใช่ไหมครับ
อืม
เป็นผมผมล้างเอาไว้เลยนะอย่าให้ลูกได้อนาคตเอาละครับพี่ผมขอบคุณมากเลยนะที่แบบให้ตอบคำถามอย่างที่ผมถามมานะครับผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับผม